สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับครูปอนสอนไทยสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ คือเรื่องของคำพ้องเสียงคำพ้องเสียงคืออะไร จะเหมือนกันกับคำพ้องรูปไหมสำหรับคำพ้องเสียงนั้น ความหมายก็คือ คำที่เวลาเราอ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่ว่าความหมายจะไม่เหมือนกัน เข้าใจไหม คำที่ออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายต่างกัน ในบางครั้งอาจจะเขียนเหมือนกัน อาจจะเขียนสะกดเหมือนกันนะ แต่บางครั้งก็อาจจะเขียนไม่เหมือนกันก็ได้ ออกเสียงเหมือนความหมายไม่เหมือน บางครั้งอาจจะเขียนเหมือน หรือบางครั้งอาจจะเขียนไม่เหมือน อาจจะหลายคนอาจจะงง คุณครูจะพาไปดูตัวอย่าง ตัวอย่างข้อที่ 1คำว่าคัน เห็นไหมคะ มีคันอยู่ทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน เรามาดูคันในอันแรก คันตัวอย่างแรกก็คืออาการที่เวลาเราคันแล้วเราอยากเกาใช่ไหม ตัวอย่างเช่น สุดาคันแขนเพราะแพ้กุ้ง ส่วนคันในข้อที่ 2 จะหมายถึงการท้องใช้เวลาผู้หญิงเราตั้งท้องใช่ไหมคะ ตัวอย่างประโยคเช่น คุณแม่กำลังตั้งครรภ์ ส่วนคันในตัวอย่างที่ 3 จะเหมือนกันเดะเลยกับในตัวอย่างแรก เขียนเหมือนกันเดะเลย อ่านก็เหมือนกัน แต่ว่าเวลาเราดูความหมายความหมายจะไม่เหมือนกันนะ คันในข้อที่ 3 จะหมายถึงแนวดินหรือทรายที่พูนสูงขึ้น ตัวอย่างประโยคเช่น ชาวบ้านทำคันดินสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วม หลักในการสังเกตคำพ้องเสียงคือเด็กๆจะต้องดูบริบทของประโยคเหล่านั้นว่าในประโยคเหล่านั้นเนี่ย ข้อความด้านหน้าข้อความด้านหลังมันสอดคล้องกันไปในทางไหน แล้วเราก็จะได้เลือกใช้คำพ้องเสียงให้มันถูกต้องนะคะ สำหรับตัวอย่างที่ 2 คำว่าพัน พันในที่นี้ยกตัวอย่างให้ดู 3 คำเลย พันแรกคือการวนรอบด้วยสิ่งที่เป็นเส้นสายใช่ไหมคะ สิ่งที่มีลักษณะแบบนั้นอาจจะเป็นลวด เป็นเชือก เป็นฟาง ทุกอย่างเลยที่เป็นการวนรอบจะเป็นพันแบบนี้ แต่พันในตัวอย่างที่ 2 เขียนแบบนี้พอพานรอเรือหันแล้วก็ตัวนอนเนน พันในที่นี้ก็คือสีของผิวใช่ไหมคะ สีของผิวหรือว่าชนิดของต้นไม้ พันต้นไม้ พันดอกไม้อย่างเงี้ย เราจะใช้พันแบบนี้นะ ส่วนในข้อที่ 3 ตัวอย่างที่ 3 พัน แต่ว่ามีตัวการันพันในที่นี้จะหมายถึงพันข้าว พันเชื้ออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ตัวอย่างประโยคเช่น สุดาซื้อทุเรียนพันหมอนทอง เห็นไหมคะ พันหมอนทองในที่เนี้ยออกเสียงเหมือนกัน แต่เวลาเราเขียนเขียนไม่เหมือนกันนะ และตัวอย่างที่ 2 สมชายนำเชือกมาพันรอบตัวเองพันเราใช้เป็นแบบนี้นะ พอพานไม่หันอากาศแล้วก็นอหนูนะคะ สำหรับตัวอย่างต่อไปคือคำว่าโจทย์คำว่าโจทย์คุณครูยกให้ดู3ตัวอย่างด้วยกัน โจทย์ในตัวอย่างแรกก็คือจะใช้ในรูปแบบของคำถามในวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ จะใช้โจทย์แบบนี้โดยใช้ตัวยอยักษ์การัน ตัวอย่างเช่น โจทย์คณิตศาสตร์ข้อนี้ง่ายมาก แต่ว่าโจทย์ในตัวอย่างที่2จะใช้รูปแบบก็คือเป็นตัวกอไก่การัน ในที่นี้จะหมายถึงผู้กล่าวหา หรือผู้ฟ้องความในศาล เช่นศาลวินิจฉัยว่าขอคัดค้านของโจทก์ไม่ถูกต้อง เห็นไหมคะ โจทก์ตัวนี้เราจะใช้เป็นตัวกอไก่การันนะ ส่วนโจทย์ตัวอย่างที่3ที่เป็นตัวสอฤษี ในที่นี้จะหมายถึงการที่เราพูดกันเซ็งแซ่หรือเล่าลือกันอย่างอื้ออึงเล่าลือกันอย่างมากมาย เราจะใช้คำว่าโจทย์แบบนี้ โจทย์จันตัวอย่างอันนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับตัวอย่างข้อต่อไปคำว่าสรร สรรในที่นี้มีอยู่3คำด้วยกัน สรรแรกเขียนแบบนี้ความหมายก็คือการเลือกสรรใช่ไหมคะ เลือกคัดตัวอย่างเช่น แม่เลือกสรรแต่สิ่งดีๆให้ลูกรับประทานใช้สรรแบบนี้นะ แต่ถ้ามีคอควายการันขึ้นมา ในที่นี้จะหมายถึงการสร้างให้มี การสร้างให้เกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น เขาสร้างสรรค์งานศิลปะได้อย่างสวยงาม เห็นไหมคะ เราจะใช้สรรแบบคอควายการันแบบนี้ แต่ถ้าเราเป็นสอเสือไม้หันอากาศนอหนูจะหมายถึงสิ่งที่มีลักษณะนูนสูง เห็นไหมว่าความหมายจะไม่เหมือนกัน แต่เวลาอ่านออกเสียงอ่านเหมือนกันได้เลย เราจะเรียกว่าคำพ้องเสียงนะคะ สำหรับตัวอย่างต่อไปคำว่าการ เห็นไหมคะ การในที่นี้มีอยู่ทั้งหมด4แบบด้วยกันที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดู สำหรับการแบบแรกก็คือสะกดแบบกอไก่สระอาลอลิงใช่ไหม การในที่นี้จะหมายถึงเวลาตัวอย่างเช่น กาลเวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน ไม่ทันไรก็ปีใหม่อีกแล้วเราใช้การเป็นแบบเนี้ยลอลิง แต่ถ้าเป็นการนอนหนูแล้วก็ตัวทอทหารการัน จะหมายถึงบทกลอนนะคะ แต่ถ้าเป็นกอไก่สระอาแล้วก็ตัวลอจุฬาการแบบเนี้ยจะหมายถึงดำ ความดำ ความมืด ใช้แบบนี้ แต่ถ้าเป็นการรอเรือและมีนอเนียนการัน จะหมายถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ตัวอย่างประโยคเช่น เหตุการณ์แผ่นดินไหวทำให้บ้านเรือนเสียหาย ตัวอย่างสุดท้ายของคำพ้องเสียงคือคำว่าสาร เห็นไหมคะ อ่านเหมือนกันแต่เวลาเขียนไม่เหมือนกันเลย ในข้อแรกสารในที่นี้คือสอเสือสระอานอหนูใช่ไหมคะ สารคืออะไรลูก อาการที่ใช้เวลาที่เรา ทำด้วยไม้ไผ่ใช่ไหม เราสานสิ่งเหล่านั้นเนี่ยขัดกันให้มันเป็นรูปร่างขึ้นมา ตัวอย่างเช่น คุณตาสานตะกร้า แล้วสารที่2ก็คือสารแบบสอศาลาสระอาลอลิง สารในที่นี้ก็คือการความหมายเป็นที่สิงสถิตของเทวดาเทพารักษ์หรือผี เห็นไหมคะ สารแบบนี้จะใช้สอศาลาสระอาลอลิง ตัวอย่างเช่น สมบัติไหว้ขอขมาศาลเจ้าที่ แต่ถ้าเป็นสอเสือสระอารอเรือจะหมายถึงข้อความถ้อยคำหรือว่าเรื่องราวนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างใบงาน ใบงานมีอยู่2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกมีอยู่ทั้งหมด5ข้อ ให้หนูเลือกเอาคำพ้องเสียงที่คุณครูกำหนดให้ในวงเล็บมาตอบในช่องว่าง เห็นไหมคะ ตัวอย่างข้อที่1 มีการอยู่3แบบ มีการลอลิง มีการรอเรือ แล้วก็มีการตัวลอจุฬา เราจะใช้การแบบไหนในบริบทของประโยคที่บอกว่า เวลาและวารีไม่เคยคอยใคร ใช้การแบบไหน ใช้การแบบตัวลอลิงใช่ไหมคะ หนูก็เลือกการคำแรกเนี่ยมาเติม โอเคไหม สำหรับส่วนที่2 ให้หนูดูคำที่คุณครูกำหนดให้ในคำแรก ในตรงที่คุณครูขีดเส้นใต้ แล้วให้หนูหาคำพ้องเสียงที่เหมือนกับคำนี้มาเติมข้างหลัง ตัวอย่างเช่นข้อที่1เห็นไหมสะบัด สะบัด บัดในข้อแรกเนี่ยเขียนเป็นบอใบไม้ไม่หันอากาศดอเด็ก แต่ในคำต่อไปเนี่ยสมบัติ สมบัติจะเขียนยังไง และนามบัตร นามบัตรเขียนยังไง โอเคไหมคะ ให้หนูหาคำพ้องเสียงจากคำแรกที่คุณครูกำหนดให้มาเติมตอบจนครบนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 10 ข้อด้วยกัน รวมกับส่วนแรกอีก 5 ข้อเป็น 15 ข้อนะ โอเคนะสำหรับนักเรียนป.5 ของคุณครูก็คาบนี้มีเท่านี้ กลับมาพบกับคุณครูใหม่กับครูปอนสอนไทยในคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ